กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี
ครับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เราก็จะมาเพาะถั่วงอกกินกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับ
ให้ลูกนี้
มีแค่โฟม ก็ลี่นะครับ แล้วก็ตะปูร่มนะครับ ก็ผ้าขนหนูนะครับ
อย่าพานพวกมารอย่าสน
เราก็จะเอาลี่สีฟ้านะครับ
ขอให้
เย็บด้วยตะปูร่มครับ ให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับ
หลวงโตให้ปัดเป่าสักลา
แล้ว แล้วตรงนี้เราก็จะใส่ถั่วครับ จากนั้นก็จะเอา
หลวงปู่โตพรหม
ผ้าขนหนูปิดทับนะครับ ก็เอาถั่วใส่ลงไปในลักษณะแบบนี้นะครับ
ขอให้ปู่นี้ท่านมีเมตตา
แล้วก็เอาผ้าขนหนูชุบน้ำให้เปียกๆนะครับแล้วก็เอาวางเทินครับ
เสกให้คนหลงรักใคร ด้วยใจศรัทธาปู่ช่วยเมตตาลูกนี้ สักคน ปุต ตะ กาโม ละเพ ปุตตังชีวิตลูกยังมีเรื่อง
เวลารดน้ำเราก็รดแบบนี้ครับ
สับสน
รดไปเลยครับ รดทุกเช้าทุกเย็นเดี๋ยวมันก็
กาโม ละเพทนัง
เดี๋ยวเราก็ได้ถั่วงอกครับ
ลูกยังดินรนช่วยบันดาลดลให้คนปลอดภัย กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี
เราได้ถั่วงอกแล้ว เราทำแบบนี้สักสองสามชั้นมันก็จะกลายเป็นถั่วงอกคอนโดนะครับ
บันดาลให้
เวลาจะกินเราก็เอากรรไกรตัดรากก่อนนะครับ
ทุกเรื่องอย่าเครื่องอย่ามองสมปองที่หวังตั้ง
เราก็ตัดรากเสร็จแล้วก็เอา
ใจ จากคำอวยชัยของ
มาใส่ ในตะกร้านะครับ
สมเด็จโต
ตะกร้าที่มันมีรูใหญ่ๆนะครับ จะได้ทำการ แยกหมวกมันออกนะครับ นี่ครับหมวกตัวเขียว
ปุต ตะ กาโม ละเพ ปุตตัง ชีวิตลูกยังมีเรื่องสับสน ละนะกาโม ละเพท